ทีนี้ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจฮะ ฟังบทเพลงชื่อว่า คาถามหานิยมนะฮะก็ ผมก็กราบขออนุญาตด้วยนะฮะ
โอม จะเป่าคาถามหาระรวย ดลหัวใจคนสวยให้ มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญ เกื้อหนุนนำใจ ข้าปองรักใคร แล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอม มาเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอม เมื่อเป่าคาถามหา ไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากนะฮะ